ดูเหมือนว่าปัญหาตอนนี้จะอยู่ที่เรื่องของแผนที่ที่ถือกันคนละฉบับ แล้วก็
อืม
มีเส้นเขตแดนที่แตกต่างกัน คนไทยเนี่ยมองเส้นเขตแดนเป็นเรื่องของสันปันน้ำส่วนทางกัมพูชาเขามองเรื่องของแผนที่ที่ทางฝรั่งเศสทำเอาไว้
ครับ
ล่าสุดมีความเคลื่อนไหวจากคุณภูมิธรรมเวชยชัยรองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมก็ให้สัมภาษณ์วันนี้นะคะ ระหว่างที่เข้าร่วมประชุมหารือด้านความมั่นคงที่ใหญ่ที่สุดในภูมิภาคเอเชียแปซิฟิกที่ประเทศสิงคโปร์ถึงสถานการณ์พื้นที่ชายแดนไทยกัมพูชา คุณภูมิธรรมบอกว่าจริงๆนะตอนนี้สถานการณ์คลี่คลายลง ทั้งสองฝ่ายต่างยึดมั่นในการที่จะไม่ก่อให้เกิดการเผชิญหน้ากัน และรอให้คณะกรรมาธิการเขตแดนร่วมหรือ เจ บี ซี ได้หารือกัน ซึ่งขณะนี้นัดหมายกันแล้ว เข้าใจว่าภายในสัปดาห์หน้าก็จะเกิดการประชุม ทางฝ่ายไทยมีการพูดคุยกันวันนี้นะคะ ซึ่งผู้บัญชาการทหารสูงสุดจะไปร่วมพูดคุย โดยประสานงานกับกระทรวงการต่างประเทศ กองทัพบก และกองทัพไทยอย่างต่อเนื่องคุณภูมิธรรมก็ออกมาย้ำนะคะว่าสถานการณ์เนี่ยณตอนนี้ไม่มีอะไรที่น่าเป็นห่วง ไทยเองจะยึดถือหลักการไม่ไม่มีการเผชิญหน้า และจะพยายามหาข้อสรุปอย่างสันติ เพราะเราเป็นเพื่อนบ้านกันค่ะ
อืม
สถานการณ์ขณะนี้ก็คลี่คลายลงนะครับ เพราะว่าทั้งสองฝ่ายต่างยึดมั่นในการที่จะไม่ก่อให้เกิดการเผชิญหน้ากันที่รุนแรงแล้วก็รอให้ เอ บี ซี ได้คุยกัน ซึ่งขณะนี้ก็นัดหมายกันเข้าใจว่าวันสองวันนี้คงจะสามารถเกิดการประชุม เจ บี ซี ได้ และทางฝ่าย เจ บี ซี ฝ่ายไทยก็ได้มีการคุยกันวันนี้นะครับ ท่านผบสูงสุดก็จะกลับไปจะคุยกันทั้งหมดด้วยก็ได้ประสานงานกับกระทรวงต่างประเทศ แล้วก็ทางทางกองทัพบกไทยแล้วก็กองทัพไทยอย่างต่อเนื่องนะครับ ก็คงยังไม่น่าเป็นห่วงอะไร ก็ขอให้มีการคุยกันเพราะเราก็ยึดหลักการว่าจะไม่เผชิญหน้าและพยายามจะหาข้อสรุป อย่างสันติ แล้วก็อย่างที่เป็นประเทศเพื่อนบ้านซึ่งกันและกัน
นักข่าวก็พยายามสอบถามนะคะว่าต้องมีการพูดคุยกันในระดับของรัฐมนตรีหรือไม่ คุณภูมิธรรมบอกว่าคุยกันอย่างต่อเนื่อง และโอกาสพบกันก็มีอยู่อย่างต่อเนื่องเช่นเดียวกัน เพราะมีวงประชุมหลายๆวงที่เป็นเรื่องของการรักษาความสงบและรักษาสันติภาพในพื้นที่อยู่แล้วค่ะ
อ่ะเพราะฉะนั้นตอนนี้สถานการณ์ก็เป็นในลักษณะที่ต่างฝ่ายก็ต่างอ้างสิทธิ์ในพื้นที่กันทั้งคู่
ค่ะ